หนังตั้งชื่อไว้ว่าข้ามาจากแม่น้ำแคว ก๊อปปี้ที่ฉายเมืองไทยไม่มีเหลือแล้วนะครับ วันนี้จะพาไปดูเป็นภาพจากก๊อปปี้ฟิล์มที่ฉายอยู่ที่เมืองนอกนะครับ ในเมืองไทยนั้นนะครับผู้ที่นำหนังเรื่องนี้เข้ามาฉายก็คือเสี่ยเจียง สมศักดิ์เตชะรัตนประเสริฐมงคลฟิล์มนะครับโดยนำมาฉายที่ โรงหนังเมโทรเพชรเอ็มพายเฉลิมเขต โดยเข้าฉายเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2517 สมัยที่ฉายในเมืองไทยแล้วก็พากย์เสียงเป็นภาษาไทยนั้น ผมไม่เคยดูนะครับเรื่องนี้ยังไม่มีโอกาสได้ดู เพิ่งมาดูที่เป็นเทปวิดีโอจากต่างประเทศ แล้วก็เป็นเสียงภาษาต่างประเทศดูไม่รู้เรื่องครับ แต่ว่าพยายามจะดูว่า เป็นหนังไทยหรือเป็นหนังต่างประเทศนะครับก็ฟันธงนะครับว่าเป็นหนังต่างประเทศที่ดึงเอาดาราไทยก็คือพระเอกกรุง ศรีวิไลนะครับแล้วในใบปิดก็ยังบอกว่ามีคุณกฤษณะอำนวยพรอีกนะครับแต่ว่า ในเทปวิดีโอนี้หาคุณกฤษณะไม่พบนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่า ฟิล์มที่มาฉายเมืองไทยนั้น กับฟิล์มที่ฉายที่เมืองนอกนะครับที่เป็นหนังฝรั่งนะครับ จะตัดต่อเหมือนกันหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมพยายามเลือกภาพที่เห็นคุณกรุง ศรีวิไลเป็นหลักนะครับ แล้วก็เท่าที่ดูจากหนังทั้งหมดนะครับก็คือ เป็นหนังคาวบอยฝรั่งนะครับ แล้วก็มีกรุง ศรีวิไลไปแสดง ก็ถือว่าเป็นยุคบุกเบิกของคุณกรุงนะครับ เรื่องนี้ฉายหลังจากที่เรื่องทองฉายไปแล้วนะครับแต่ไม่แน่ใจว่า ตอนที่คุณกรุง ศรีวิไลไปแสดงหนังเรื่องนี้แหละครับ เมืองนอกตั้งชื่อว่าอะไรยังไม่รู้นะครับแล้วก็ คุณกรุงนั้น เล่นเรื่องทองแล้วหรือยังนะครับ แล้วก็ยังไม่มีข้อมูลนะครับว่าทำไม เมืองนอกหนังฝรั่งคาวบอย ถึงได้ติดต่อให้กรุง ศรีวิไลไปแสดงเรื่องนี้นะครับ เปิดฉากนี่ถ่ายที่วัดพุทธฉายจังหวัด สระบุรีนะครับ ก็จะต้องเอาของในย่ามนี่แหละครับ ไปให้คน ที่อยู่เมืองที่เมืองคาวบอยนะครับ แล้วที่ตั้งชื่อว่าข้ามาจากแม่น้ำแควนี่ ยังไม่ทราบนะครับว่าจะหมายถึงตรงนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่า ในเรื่องนี้ แทบจะไม่เห็นแม่น้ำเลยนะครับ ก็เหมือนกับคุณกรุงไปจากประเทศไทยนี่แหละครับ แต่ว่าอาจจะเป็นคนแถวแม่น้ำแควก็ได้นะครับพอมาฉายเป็นหนังไทยก็เลยตั้งชื่อ ข้ามาจากแม่น้ำแคว เคยแต่ถามคุณดามดัสกรนะครับที่ไปแสดงหนังญี่ปุ่นนะครับก็ได้คำตอบมาแล้ว หรือคุณกรุงนี่แหละครับที่ไปแสดงหนังคาวบอยนี่ ว่าจะถามนะครับแต่พอเจอตัวแล้วก็คุยกันเรื่องอื่น ก็ลืมนะครับเพราะว่าคุณกรุงนั้นบอกว่าตัวเองแสดงหนัง แรกๆนี่แทบจะไม่มีสังกัดนะครับ เล่นเรื่องชู้นะครับเล่นเรื่องทองนะครับเล่นเรื่องเสาห้านะครับ ก็เป็นนักแสดงที่ เหมือนกับ ไม่มีสังกัดนะครับก็เล่นได้ทุกค่ายนะครับ ก็จะต่างกับพระเอกคนอื่นนะครับหรือว่าดาราคนอื่นที่บางทีเกิดในสังกัด ก็ต้องแสดงอยู่ใน สังกัดเท่านั้นแหละครับ นี่กับดาราฝรั่งคุณกรุงว่าสูงแล้วนะครับฝรั่งคนนี้สูงกว่าอีกนะครับ มีดาราฝรั่งอีกหลายคนนะครับที่มีชื่ออยู่ในใบปิดก็ลองไปอ่านดูนะครับ ว่าเล่นกับใครบ้างก็เป็นบันทึกหน้าหนึ่งนะครับของนักแสดงชาวไทยพระเอกชาวไทย กรุงศรีวิไลนะครับที่ครั้งหนึ่งก็เคยไปแสดงหนังต่างประเทศ แล้วก็เป็นหนังคาวบอยแบบนี้แหละครับ